สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเราไปฟังกันเลยนะคะท่านผู้ฟังฟังคำนี้กันนะคะยิ่งใกล้ยิ่งต้องใส่ใจความสัมพันธ์จะมั่นคงได้ด้วย7ข้อนี้ปัญหาที่กล่าวมามีให้เห็นในทุกระดับความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในระดับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องระดับเพื่อนระดับคนรักเพราะความสัมพันธ์เหล่านี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุ้นเคยคิดว่าพวกเขาเป็นของตายที่อย่างไรก็ต้องทนกับเราได้จนทำให้ในบางทีเราลืมใส่ใจความรู้สึกลืมใส่ใจรายละเอียดต่างๆมองข้ามบางเรื่องที่เป็นเรื่องเล็กๆหรือแม้แต่บางทีก็ลืมว่ามีพวกเขาอยู่ด้วยซ้ำไม่มีใครถูกทำเย็นชาหรือเมินใส่หรือละเลยได้โดยไม่รู้สึกอะไรเพราะความน้อยใจ สามารถพรากใครบางคนไปจากเราได้เพียงเพราะไม่ใส่ใจ ดังนั้นเราควรหันกลับไปมองความรู้สึกของคนใกล้ตัวบ้างอย่าลืมคนข้างกายอย่ามัวแต่ใส่ใจคนอื่นอย่าให้วันหนึ่งเป็นวันที่สายไปเพราะสูญเสียคนที่มีค่าและมีความหมายไปแล้วไม่ว่าจะยื้ออย่างไรก็ไม่อาจจะกลับมาเหมือนเดิมได้จงรักษาคนใกล้ตัวไว้ให้ดีเพื่อที่สุดท้ายเราจะได้ไม่ต้องเสียใจในเมื่อเรื่องของการเอาใจใส่คนใกล้ตัวเป็นเรื่องสำคัญ ทางรายการสีสรรค์โลกสวยนะคะขอนำข้อมูลมาฝากท่านผู้ฟังเพื่อทราบถึง7ข้อสำคัญที่ต้องมีเพื่อรักษาความสัมพันธ์กันนะคะแสดงออกว่ารักความรักไม่ได้หมายถึงเพียงความสัมพันธ์ฉันหนุ่มสาวเท่านั้นแต่เป็นความรักที่เรามีให้กับทุกคนรอบตัวโดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวการอ้างว่าจะไปพูดว่ารักทำไมก็รู้อยู่แล้วนี่นาว่ารักไม่เห็นจะต้องแสดงออกอะไรมากมาย คำอ้างว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่คำพูดหรือการแสดงออกกลับไม่มีสัญญาณว่าอีกฝ่ายมีตัวตนเลย รู้หรือไม่ว่าทำให้คนรอบข้างเสียใจมานักต่อนักแล้วและอาจยิ่งแย่ไปกว่าเดิมหากสิ่งที่แสดงออกมีแต่ทางลบรวมการอ้างว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดก็ไม่ได้ช่วยให้หัวใจของอีกฝ่ายดีขึ้น หากมีแต่คำพูดเชิงลบออกจากปากแต่สุดท้ายลูบหลังด้วยการกระทำ แรกๆอาจจะดูเหมือนกับยิ่งร้ายก็ยิ่งรักแต่ก็จะไม่ดีกว่าเหรอถ้าเกิด เราไม่ทำร้ายกับคนที่เรารักดังนั้นหากรักพวกเขาก็แสดงออกให้อีกฝ่ายรู้ว่าเรารักเขา เขามีค่าเขามีความสำคัญไปเลยเพราะนี่เป็นยาทางใจที่ดีสำหรับทุกความสัมพันธ์อย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กแล้วมองข้ามไป มีความเกรงใจ สิ่งที่เห็นได้ชัดว่าคนเราสนิทกันมากขึ้นคือความเกรงใจหายไป แต่ไปเกรงใจคนอื่นมากกว่า ทั้งที่ความจริงยิ่งสนิทกันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องเกรงใจกันมากเท่านั้น ไม่ใช่คิดแต่ว่าทำอะไรก็ได้ เพราะสนิทกัน ให้คำนึงเสมอว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา ถึงจะสนิทกันแค่ไหน ก็ยังคงต้องให้เกียรติกัน ซื่อสัตย์ต่อกันและกัน เกรงใจกัน เพราะเรื่องของจิตใจ คนเราไม่เหมือนกัน บางเรื่องเราอาจมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่กับอีกฝ่ายอาจมองเป็นเรื่องที่ทำร้ายจิตใจร้ายแรง อย่าให้ความสนิทสนมทำร้ายความรู้สึก และทำลายความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน คุยเปิดใจ จริงอยู่ที่ทุกคนมีเรื่องส่วนตัว มีความลับที่ไม่ต้องการจะบอกให้ใครรู้ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ หากประเมินดูแล้วว่า เรื่องใดมีผลต่อจิตใจอีกฝ่าย ก็ควรจะเปิดใจคุยให้มากกว่า ไม่พอใจอะไร ก็ควรจะพูดกันตรงๆ ไม่ใช่แสดงออกด้วยการกระทำที่ไม่น่ารัก วิธีการเจอกันคนละครึ่งทาง และหาจุดที่เข้าใจตรงกัน เป็นทางออกที่ดีสำหรับเรื่องนี้ อย่าให้ความเข้าใจผิด ความคิดไปเอง หรือการหลอกลวง ค่อยๆกัดกินความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ จนเปราะบาง หาเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน เมื่อเราเติบโตขึ้น ต่างคนต่างก็มีภารกิจ มีหน้าที่ที่ต้องทำ นั่นทำให้เวลาในการอยู่ร่วมกันจะลดน้อยลง บางคนอยู่บ้านเดียวกัน แต่แทบจะไม่ได้เจอหน้ากันเลยด้วยซ้ำ ก็ยังมี ดังนั้นเพื่อความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น ก็ขอให้หาเวลาอยู่ด้วยกัน หรือทำกิจกรรมร่วมกันบ้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นกิจกรรมใหญ่โต เพียงแค่อยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตาสักวันหนึ่งในสัปดาห์ กินข้าวด้วยกัน ดูทีวีด้วยกัน ก็ช่วยให้กำลังใจคนรอบตัวดีขึ้นได้อย่างน่าประหลาด ให้อภัยเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราจะทำผิดพลาด แต่สิ่งสำคัญที่คนใกล้ตัวต้องไม่มองข้ามคือการให้อภัย เพราะการให้อภัยไม่ได้เป็นเพียงแค่แสดงน้ำใจเท่านั้น แต่ยังช่วยปลดพันธนาการบางอย่างในใจของกันและกันได้ ทำให้ต่างฝ่ายต่างก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่มีอะไรติดค้าง เมื่อให้อภัยกันแล้ว เวลามีเรื่องกระทบกระทั่ง ก็อย่าขุดเรื่องเก่าขึ้นมาทำลายปัจจุบันและอนาคต อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าการที่อีกฝ่ายให้อภัยกันบ่อยๆ จะได้ใจ ให้กลับไปดูข้อมีความเกรงใจ เชื่อใจกัน ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น สิ่งแรกที่ควรทำคือ เชื่อใจคนของตัวเองไว้ก่อน เพราะต้นเหตุของความบาดหมางของคนใกล้ชิด มักมาจากการเชื่อใจคนอื่นมากกว่าคนของตัวเอง เพราะความไม่เชื่อใจเป็นการลดทอนคุณค่าและเบลอตัวตนของคุณ คนนั้นออกไปจากจิตใจ เป็นยาพิษที่ค่อยๆทำลายความสัมพันธ์ไปทีละน้อย ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าแสดงออกชัดเจนว่าลำเอียง หรือเชื่อแบบสนิทใจ โดยไม่คิดจะตรวจสอบหรือพิสูจน์อะไร ดังนั้นจงเชื่อใจคนของตัวเองก่อน ระหว่างนั้นก็ค่อยพิสูจน์ความจริง หากคนของตัวเองผิดจริง ค่อยหาวิธีแก้ไขกันต่อไป ต่อหน้าลับหลังต้องเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์รูปแบบใด ไม่มีใครชอบให้ตัวเองตกเป็นหัวข้อของการนินทาลับหลัง เพราะการที่ต่อหน้าทำแบบ ลับหลังทำอีกแบบ มันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจ และยังเป็นตัวเร่งทำให้เกิดความหวาดระแวง และไม่ไว้วางใจกันได้ หากความสัมพันธ์ต้องดำเนินไปอย่างหวาดระแวง ซึ่งกันและกัน จากคนที่ไม่เคยจะจริงใจต่อกัน จะมีความสุขได้อย่างไร ขอบคุณข้อมูลนะคะ www.sanook.com พักสักครู่นะคะ
ผิวหน้าสะอาดนุ่ม Honey V BSC Facial Foam Smooth and Soft โฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด พร้อมให้ผิวหน้าเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื้น เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ด้วยสารสกัดจากดอกไฮบิสคัสและน้ำผึ้ง ทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดอ่อนโยน ปรับผิวให้เนียนนุ่มและกระจ่างใส หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบาย ระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
เพราะปัญหาในช่องปากส่วนใหญ่เกิดจากการขยายตัวของแบคทีเรียที่ก่อโรค ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บปรับสมดุลในช่องปากด้วยพรีไบโอติกกำจัดแบคทีเรียตัวร้าย ขยายแบคทีเรียตัวดี ช่วยลดปัญหาในช่องปากตั้งแต่ต้นเหตุ ลดกลิ่นปากยาวนาน ลดการสะสมแบคทีเรียที่ก่อโรค ลดการสะสมคราบพลัคคราบฟันผุ และหินปูน ป้องกันฟันผุ ลดปัญหาของเหงือกอักเสบ เหงือกร่น เหงือกบวมยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บใช้นิดเดียว ปากสะอาดติดใจ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ไม่ชาปาก
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท 5 ตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบ 5 ตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง 99.9% ภายใน 5 นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทช.นะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ 20 มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ 145 บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ สำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ กรดไขมันโอเมก้า เป็นกลุ่มของกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ที่มีความสำคัญต่อสุขภาพของมนุษย์ ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็น เพราะร่างกายของเราไม่สามารถผลิตเองได้ จึงต้องได้รับจากอาหารที่กินเท่านั้น กรดไขมันโอเมก้า 3 ชนิดได้แก่ โอเมก้า 3 โอเมก้า 6 และโอเมก้า 9 ช่วยลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลของไขมันอิ่มตัวที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย บำรุงผิวพรรณ ป้องกันการสูญเสียความชื้นจากผิวหนัง และยังช่วยลดความเสียหายจากรังสีอัลตราไวโอเลต บำรุงสายตา สมอง และความจำ รวมทั้งเป็นสารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และพัฒนาการทางสมองของเด็กทารก โอเมก้า 3 โอเมก้า 6 โอเมก้า 9 ล้วนเป็นกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย ที่ช่วยเรื่องระบบการทำงานต่างๆ โอเมก้า 3 เป็นกรดไขมันจำเป็น แต่ร่างกายกลับสร้างขึ้นเองไม่ได้ เราจึงจำเป็นต้องได้รับจากการกินอาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ให้เพียงพอ ซึ่งพบได้จากปลาทะเล โอเมก้า 6 เป็นกรดไขมันที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ แต่มีความสำคัญและจำเป็นต่อร่างกาย โดยได้รับจากการกินอาหารเช่นกัน แต่ปกติเราจะได้รับกรดไขมันโอเมก้า 6 จากน้ำมันพืชอยู่แล้ว โอเมก้า 9 ร่างกายสร้างเองได้ จากโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 จึงไม่จัดเป็นกรดไขมันที่จำเป็น แต่ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นกัน โอเมก้า 3 6 และ 9 นับเป็นกรดไขมันจำเป็นต่อร่างกาย ช่วยเสริมเรื่องการทำงานของระบบต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ จัดเป็นสารตั้งต้นของระบบต่างๆ ในร่างกายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบหลอดเลือดและหัวใจ กลไกการแข็งตัวของเลือด การส่งผ่านของสารสื่อประสาท ประโยชน์ของโอเมก้า ช่วยให้ระบบการไหลเวียนของเลือดทำงานได้ดีขึ้น ช่วยลดการแข็งตัวของเลือด ทำให้หลอดเลือดหัวใจเป็นปกติ และลดอัตราการเกิดโรคหัวใจ รวมทั้งโรคความดันโลหิตสูง ช่วยลดระดับไขมันและคอเลสเตอรอล ลดการดูดซึมของไขมันอิ่มตัวที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย บำรุงผิวพรรณ ป้องกันการสูญเสียความชื้นจากผิวหนัง และยังช่วยลดความเสียหายจากรังสีอัลตราไวโอเลต บำรุงสายตา สมองและความจำ รวมทั้งเป็นสารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสมองและทารก บำรุงสายตาสมองและความจำ รวมทั้งเป็นสารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการสมองของเด็กทารก ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็ง ลดการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยลดความเสี่ยงและความรุนแรงจากโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง แหล่งของโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 และโอเมก้า 9 โอเมก้า 3 พบมากในทะเล เช่น ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล ปลาซาดีน ปลาทูน่า และในพืชบางชนิด เช่นถั่วเหลือง วอลนัท เมล็ดฟักทอง โอเมก้า 3 และ 6 พบในน้ำมันพืช และถั่วต่างๆ อะโวคาโด แน่นอนว่าปลาทะเลเป็นหนึ่งในแหล่งโอเมก้าที่ดีที่สุด ปลากระป๋องซีเล็คมีโอเมก้าครบทั้งโอเมก้า 3 6 และ 9 จากปลาทะเลแท้ๆ โดยมีทั้งปลาซาดีน และแมคเคอเรล มีโอเมก้า 3 มากกว่า 1,000 มิลลิกรัมต่อกระป๋อง ได้ประโยชน์ง่ายๆ จากปลาทะเล โดยไม่มีสารกันบูด ขอบคุณข้อมูลนะคะ จาก www.select.co.th ผู้ชายยิ้มออกนะคะ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ 3 อาหารกินแล้วดี หยุดยั้งมะเร็งต่อมลูกหมากได้ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบนะคะ 3 ชนิดของอาหารคืออะไรบ้าง ตามรายงานของสำนักข่าว Daily Mail จากอังกฤษ ผลการวิจัยนี้ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Clinical Oncology ระบุถึงงานวิจัยใหม่ แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงการรับประทานอาหารง่ายๆ อาจช่วยลดการเติบโตของเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมาก ในผู้ป่วยที่เข้ารับการติดตามอย่างใกล้ชิด ถือเป็นแนวทางการรักษาที่เกี่ยวข้องกับการเฝ้าติดตามมะเร็งอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องมีการแทรกแซงทันที ตามผลการศึกษาการรับประทานปลา น้ำมันมะกอก และวอลนัทเป็นจำนวนมาก สามารถชะลอการเติบโตมะเร็งต่อมลูกหมากระยะเริ่มต้นได้ ขณะเดียวกันก็ควรจำกัดการรับประทานมันฝรั่งทอด บิสกิต และมายองเนส โดยผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่าการรับประทานอาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้า 6 ต่ำ แต่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 สูง ร่วมกับอาหารเสริมน้ำมันปลาช่วยลดอัตราการเติบโตของเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายที่มีโรคในระยะเริ่มต้นได้อย่างมีนัยสำคัญ นักวิจัยได้ทำการทดลองกับผู้ชาย 100 คนที่มีความเสี่ยงต่ำหรือความเสี่ยงปานกลางของมะเร็งต่อมลูกหมาก ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับการสุ่มให้รับประทานอาหารตามปกติต่อไป หรือรับประทานอาหารที่มีโอเมก้า 6 ต่ำและมีโอเมก้า 3 สูง พร้อมเสริมด้วยน้ำมันปลาเป็นเวลา 1 ปี ผลการวิเคราะห์แสดงให้เห็นว่ากลุ่มที่รับประทานอาหารที่มีโอเมก้า 6 ต่ำ โอเมก้า 3 สูง และน้ำมันปลา นั้นมีดัชนี KI 67 ลดลงร้อยละ 15 ในขณะที่กลุ่มควบคุมพบว่าดัชนี KI 67 เพิ่มขึ้นร้อยละ 24 ดร.วิลเลียม อลอนสัน ศาสตราจารย์สาขาโรคทางเดินปัสสาวะจาก UCLA กล่าวว่า นี่ถือเป็นก้าวสำคัญในการทำความเข้าใจว่าอาหารสามารถส่งผลต่อผลลัพธ์ของมะเร็งต่อมลูกหมากได้อย่างไร ผลการศึกษาของเราชี้ให้เห็นว่าบางอย่างที่เรียบง่าย เช่นการปรับเปลี่ยนการรับประทานอาหารอาจช่วยชะลอการเติบโตของมะเร็งได้ และยืดเวลาออกไปก่อนที่จะต้องใช้การแทรกแซงที่รุนแรงกว่า เนื่องจากผู้ชายจำนวนมากสนใจการเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้ชีวิต รวมถึงการรับประทานอาหาร เพื่อช่วยควบคุมโรคมะเร็ง และป้องกันการลุกลามของโรค ขอบคุณข้อมูลนะคะจาก www.sanook.com จากตำนานเล่าขานโดยชาวอียิปต์โบราณ ถึงผักสำคัญประจำถิ่น ผักโมโรเฮยะ หรือผักพระราชา สมุนไพรที่มากด้วยคุณค่า สู่การค้นคว้าและพัฒนา ยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้น ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บ ใช้นิดเดียวปากสะอาดติดใจ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ไม่ชาปาก
มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ Arty Professional Super Perfect Powder SPF 25 PA ++ แป้งขั้นเทพ แป้งผสมรองพื้น ควบคุมความมัน กันน้ำ กันเหงื่อ สีแป้งไม่เปลี่ยนระหว่างวัน ผิวหน้าเนียนสวยใส มั่นใจตลอดเช้าจรดเย็น พร้อมปกป้องผิวจากแสงแดด ด้วยค่า SPF 25 PA ++ มีทั้งหมด 2 โทนสีให้เลือก สี C1 สำหรับผิวขาว และสี C2 สำหรับผิว 2 สี หาซื้อได้ที่ 7-Eleven สาขาใกล้บ้าน ราคาพิเศษ 199 บาท จากราคา 690 บาท ใกล้ที่ไหนช็อปที่นั่นนะครับ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบาย ระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะ บริษัท5ตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด ผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอลตีพลา บริษัท ICC International จำกัดมหาชน กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง BSC รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298